ครับวันนี้ทางวัดเทพศิริหนองกรุงจะทำการปล่อยโคมไฟนะครับ แม่โคม ขนาด <coughs> ประมาณเจ็ดสิบสองแผ่นนะครับแล้วก็ลูกโคม ลูกโคมอยู่ที่สามสิบสองลูกนะครับ รวมกับแม่โคมก็เป็นสามสิบสามลูกพอดีครับ สามสิบสามลูกครับ สามสิบสองคือลูกครับสามสิบสามคือบวกอีกหนึ่งคือแม่เป็นสามสิบสามพอดี
สามสิบสามเลย
อันญาติโยมมันขอ ขอแรงไอ้ถ้าจุดอันคนละดวงเด้อเพื่อเป็นเพื่อมันสิบ่ไอ้ อ่ามันจึงมันจุดจังพอกัน เดี๋ยวเตรียมแต่เตรียมกาแฟก่อนแต่ว่าแต่ว่าก็จุดไว้ก่อนเพื่อที่จะนี่ ให้แม่โคมทั้งเน้นแบ่งแล้วถือไว้ โอ้ญาติโยมก็รอชม การจุดโคมในครั้งนี้ด้วยนะครับ ทางลูกโคมก็มีมากขนาดครับขนาดสามสิบสองลูก รอแม่โคมหนึ่งจากทีมงาน วัดเทพศิริหนองกรุงนะครับ อืม คงจะมืดมากอยู่ครับเพราะว่าไฟไม่เพียงพอ อืม โอ้รอจุดนะครับรอจุดลูกโคม พอเปพอเปถ้าจุดอันลูกโคมนี่เด้อครับ
ครับผม
มีกับไฟ ผมก็จะไล่ไปเรื่อยๆ ว่าแม่นไล่เราเป็นการอัดอัดวิดีโอไว้กู เออแม่ก็แม่เอาลงมาแล้ว บักลาอย่ามาไก่อันเทียนเดิมเทียนมันสิหักใส่เด้ เออ เดี๋ยวรอจุดลูกโคมก่อน ครบสามสิบสองวันนี้นับบังไงเด้อ วันนี้เราจะปล่อยสามสิบสามลูกนะครับ จะมาไหมงวดนี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ เอ่อผลฉลากครับเออโดน เออ ผู้ติดตามชมรอการปล่อยโคมก็เยอะมากนะครับ อืม
อาจารย์ไปแต่ไม่ก็ตัดเล่นวะ
ว่าเป็นยังครับเดี๋ยวพูดแล้วครับตั้งไปพูดอยู่พุ่น จับอยู่กลางไม่ได้ไปจับอยู่กลางพูดเลยไปจับอยู่กลาง เดี๋ยวผมจะจับท้ายดอก จับอยู่กลางเลย อืม รอการติด ลวดที่จะปลดอ่า ปลดลูกลูกโคมนะครับถ้าถ้าเราปล่อยลูกโคมไปกับแม่โคมเนี่ย ไอ้น้ำหนักจะถ่วงมากอืมน้ำหนักจะถ่วง แล้วเราเราอ๋อมีการปล่อยเครื่องเดียวก่อนนะครับ มันจะทำให้หนักมาก เอาวางลงก่อน มันสิบ่หักลงเตะเอาบ่บ่ปล่อยเบิดบ่ โอ้มันหนักเออมันหนักเออปล่อยเครื่องเดียว มันหนักก็เราก็ปล่อยครึ่งเดียวนะครับวันนี้เราปล่อยครึ่งเดียวก็ประมาณสามเอ้ยสิบห้าลูกสิบสิบสามสิบสี่สิบห้าลูกประมาณนี้ โอ้อ่าชาวญาติโยมก็สาธุชนก็มาเวียนเทียนกันนะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้ววันนี้ก็เป็นวันปวารณาออกพรรษานะครับ ผู้รับชมก็มีเยอะมากครับรอรับชม จุดถ้าจุดลูกเลยถ้าจุดลูกเลย
อาจารย์แมวอาจารย์แมว
ครับ
แม่มันใส่
แม่อยู่ทางพูนทางเน้นแบ่งพูน เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอลูก
ลูก
ติดลูกวันนี้แม่จิตถือให้
พระอาจารย์แมว
บอกเดี๋ยวผมติดไอ้จับให้เลยนะเจ้าไปติดไป เออปล่อยเลยครับ จับขึ้นมาขึ้นมาเลยเออ เดี๋ยวเราเราติดลูกโคมเพื่อที่จะอ่าปล่อยกับแม่โคมนะครับ เราติดลูกโคมกันก่อนนะครับ อันนี้มาปล่อยโคมร่วมกันนะครับญาติโยมก็กำลังจะติดลูกโคมไปเรื่อยๆเออ
พระพระไล่สดได้อยู่ นี่มือ
พอแม่นไล่สดอัดวิดีโอเพราะท่านไหนไล่บ่กล้าไล่ <laughs> ถ้าไล่นี่ย่านเลยเออ
ดวงดีมากเลย เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
กล้าไล่ดอกไล่เออเออวิดีโอเก็บไว้ซื่อๆถ้าไล่เดี๋ยวสิไล่เป็นภายหลัง
เดี๋ยวขึ้น
ย่านมันบ่ขึ้นแม่นบ่งามอีกก็ลบออกตัว เดี๋ยวมีมือไม้หอดมือกฐินพุ่นล่ะไปเรื่อยๆยันแก้ตัวไหม แม่ก็กำลังสิจุด
เมียจะว่าถึง
แม่ ไปช่วยน้องเนนจับลูก ลูกแม่โคมหน่อยนะครับ โอ้ ผมมีผู้ใดจับสอยน้องเนนเลย ไปน้องพญตองก็ได้ไปหาเรา เพราะว่าแม่โคมไปได้ได้ลูกยังสิขึ้นได้ <laughs> ปุ่นแม่โคมมันหน่วยใหญ่สิดิ
ก็หมกสิ
โคมหก
อ้าวดับ
ปุ่นปล่อยแล้วครับอืมเราปล่อยลูกโคมไปเรื่อยๆมันต้องเอาเทียนจุดมาย่อมพอ
เออนี่นี่
มีเทียนยาวๆมาจุดหลด จุดสี่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อบักละเออเดี๋ยวค่อยๆก่อนปล่อยปล่อยปล่อยเออ
เออได้แล้วได้แล้วครับ
เหลือแม่ผมไปจับแม่พยุงแม่ได้บัน
ลาไปสู้แม่ลาสู้แม่ละ
เออพอแล้วครับเดี๋ยว เออ เหลือแม่นะครับแม่ก็ยังไม่จุดเลยครับลูกโคมเตรียมพร้อมแล้วครับลูกโคม <laughs> ลูก ลูกโคมเตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะขึ้นถ้าแม่ขึ้นนี่ห้องก็ปล่อยลูกไปเลยเดี๋ยวก็ขึ้นเอง
เอามันมันสิบ่หมายเสือก
บ่ใหม่พอใหม่เขาว่าใหม่ลูกก็ตัดลง ลูกก็ตัดลงเดี๋ยว อย่ามาซุนนะล่ะอย่ามาซุนเออ
ออกที่ละดวงที่ละดวงก็สิครับ
ดูตามดูตามลมเขาดูตามลม เราดูตามลมครับ
แล้วส่วนนี่ล่ะครับ
ส่วนนี้เอาไว้ก่อน
ผมขอเร็ว
เราอย่าฟ้าวเทียนเนี่ยเอาไปติดอันกับทั้ง ดูทิศทางลมก่อนนะครับทิศทางลมมัน เราเราดูทิศทางลมนะครับ อย่าฝ่าปล่อยแล้วล่ะเดี๋ยวให้ให้โคมใหญ่ตึงตึงแล้วกันเดี๋ยวจังฮอบปล่อยเออ ทำนี่ล่ะ ทีมงาน ทีมงานน้องเอ็นแบงค์นะครับอืมเรามาจุดโคมร่วมกันครับ รอลุ้นว่าจะขึ้นไม่ขึ้นนะครับ ชาวบ้าน ลูกหน่อยมีประมาณหนึ่งสองสาม สี่ห้า หกแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกสิบเจ็ดลูกลูกน้อยสิบเจ็ด ไอ้ลูกโคมสิบเจ็ดลูก สิบแปดครับใหญ่พอดีแม่ สั่นอยู่ครับ ยานบ่ขึ้นไหมครับ ติดไว้ติดไว้สามสิบสองลูกแต่ว่าจุดแค่สิบเจ็ดลูก ยานบ่ขึ้นนะก็เลย อะไร <laughs> เอาจุดไว้ เดี๋ยวผมนับก่อนว่าลูกเท่าไหร่นะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดลูกสิบเจ็ดลูกอืม
เจ็ดลูก
สิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดก็แม่นะครับ
กับหนึ่งแม่
เราก็มา
แม่กับแม่
มาสู่
แม่คมหกหกหนึ่งเจ็ด
มาสู่มาสู่โคมนะครับ
สวย
มาสู้กัน
สวยระวังรีบเปียกเลย
ทีมงาน
ผู้เพิ่นมือแห้ง
ทีมงานเดิมนะครับโอ้มืดมากเลยแถวนี้ มืดมากเลยทางนี้
ใส่ใส่ใส่พอดี
แต่ว่าดีเลย
พอดีพอดี
อย่าเสียหน้าเพิ่นเด้อบ่เห็นบ่เห็นมันมืดเดี๋ยว
เออเสียหน้าเด้อดีให้ไป ยิบออกแน่กระดาษนะ
บ่ ไม่เสียหน้าดอกทีมงานเฮา ปีละเที่ย
นี่สิตึงออกสิเทียนมัน
ปล่อยสรรพทุกข์โศกโรคภัยอย่ามากำมาไก่
มันจะบ่เจอ
ความหม่นหมองความ
มันก็ว่าได้แฟนนะ เอาเลยเอาเลย
ความบ่ดีกับไปน้ำคมนี่แหละเฮา
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวอย่าเฝ้า ใส่น้ำมันเบิดก่อน
เดี๋ยวอยู่ก็ไปใส่ดู
ผู้ชมญาติโยมก็รอก่อนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ
ใส่ไปน้ำมันน่ะ มันมันจะบายจะบายเกลือแล้ว
เราอย่าเพิ่งใจร้อนเราใจเย็นๆ
จับโคมเออ
<laughs>
เดี๋ยวจับออก จับขึ้นอีก
เอาขึ้นสูงขึ้นสูง
กูอยู่กูอยู่สูงกันดิต้องยืนขาแข็งเลยนี่
อืม มันจะขึ้นไปเรื่อย
พูดให้ไปนี่ลากขึ้นไป
เออเออ
รอเวลาก่อนนะครับยังไม่ได้ได้เลิกนะครับรอทิศทางลมก่อนนะครับ เราทิศทางลมทิศทางลมมันไปทางไหน
ยังอยู่
เอียงไปจักหน่อย ไอ้เขาเอิ้นใส่เนาะ ใส่เขาเอียงเขาเขาเอียงไปน้ำอืม ใส่ใส่ก็งามงาม เฮ็ด
วันนี้
เฮ็ดมาตรฐานอยู่
แต่ว่าลวดยังเป็นลวดน้อย
มามามาได้เลือกได้ยามแล้วล่ะ ดึงออกก่อนเออเอา
ปล่อยออกแน่นอนท่านเครื่องอ่ะ เอา
เออเอา
แต่ว่ามือเพิ่นถึงน้ำมันบ่ต้อง เอาขึ้น เอาขึ้นสูงนะ
ยกขึ้นอีกยกขึ้นอีกไฟสิร่วมก่อนเออให้อุ่นไว้ก่อน
เออเออ
ยกขึ้นไว้ยกขึ้นไว้ไอ้
บ่มือเพิ่นถึงน้ำมันบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องไปบายคม
อย่าไปไก่น้องนิน
พูดเหรอ
โอ้มันคือล่มแท้มันคือล่มแท้น้อทีมงานเฮา
มันคือล่มแล้วบัดเนี่ย
โอ้ บัดยามสิจุดบัดโครมเด้อบัดนี้
โอ้ยเห็นแสงไฟเป็นเทือนนี้ร่มเมื่อไร
ใส่ได้วะ เดี๋ยวมันท่าน
จุดใส่แม่น
นี่เดี๋ยวตัวนี้
จุดใส่เลยนะครับ ได้เลือกได้ยามแล้วนะครับอ่าโชว์นะครับซากันสู้บัดนี้ สู้เด้อบัดนี้อ่า
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เอาปล่อยแล้ว ปล่อยเลยให้น้องเน้นจับผู้เดียว
เอายาวๆไปจากไฟนะครับยาวไปจากไฟนี่เออไหนเนี่ย
ตึงคักโลดลูกมันหนัก
โอ
ลูก้เคาะลูกอ่า
ให้มันตึงคักเลย
เฮ้ย จะบอก
ลูกมันหนัก มันหนักโคตร
เออให้ดูนี่นี่แห้งเลย
อืมลูกมันหนักอยู่
บอกเล็กหน่อยนี่แหละมันปล่อยเป็นมัน
ปล่อยเด้อ
ปล่อยเลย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 ลูกก็ปล่อยปล่อยเออสวยงามมากนะครับ โอ้ยสวย สวยงามมากเลยสิบแปดลูกนะครับ สวยงามมากไม่ไม่ดับสักลูกเลยโอเคสวยมากเออ ผ่านเยอะลูกนี้ผ่านผ่านผ่าน